พระเจ้าทรงสัพพัญญูเป็นผู้ช่วย กอบไปด้วยความการุณคุณยิ่งใหญ่ ทรงความรักมากยิ่งกว่าสิ่งใด ข้าวางใจทุกทิวาราตรีกาล สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ ทุกๆท่านและผู้ฟังทุกคนนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณพระเจ้านะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการกำลังใจจากบ้านเลขที่สิบ เป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ วันจันทร์นี้คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ ครับ ขอเป็นกำลังใจเยี่ยมเยียนพี่น้อง นำบทสู่บ้าน นำคริสตจักรสู่ครอบครัว เพื่อสร้างคริสตจักรของเราให้เป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศีเป็นเป้าหมายเป็นนิมิต เป็นทิศทางที่เราจะเคลื่อนไปด้วยกันนะครับที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยกัน เพื่อเสริมสร้าง ซึ่งกันและกันไปสู่คริสตจักรที่งดงามถวายเกียรติสรรเสริญแด่พระเจ้านะครับ คือการที่เราจะมีคริสตจักรที่มีสง่าราศีนะครับ ขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าครับ ที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวของพ่อครูหลวงแมคกิวลี สู่พี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนความที่แล้วได้เล่าถึงท่านและพ่อครูโจนาธานวินสันนะครับ พร้อมกับภรรยามาถึงบางกอกด้วยเรือแจวนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าครับ ท่านมาถึงบางกอกตอนเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครับ ใช้เวลาในการเดินทางจากนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับ จนมาถึงบางกอกประเทศสยามครับ ในเวลานั้นนะครับ รวมเวลา สี่ เดือนนะครับ ท่านมาถึงที่ตั้งบ้านพักของมิชชั่นนะครับ พ่อครูหลวงเล่าว่าเช้าตรู่วันนั้น คุณหมอเฮาส์ครับออกมาต้อนรับด้วยชุดนอนครับ คงมาถึงตอนเช้ามืดนะครับ ท่านขอบพระคุณพระเจ้าครับ และมีความชื่นชมยินดีนะครับ เมื่อมาถึงบางกอก เหมือนตื่นขึ้นใหม่ เหมือนกับโลกใหม่ที่ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ นั่นเป็นความประทับใจของพ่อครูหลวงแมคกิวลีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ บางกอกนี่เองพ่อครูหลวงแมคกิวลีก็ได้พบกับ นายแพทย์ แดนปิดบัตเลนะครับคนไทยรู้จักในนามของคุณหมอบัตเลนะครับ ซึ่งตอนต่อๆไปก็จะมี เรื่องราวชีวิตของคุณหมอบัตเลมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับเพื่อเป็นคำพยานชีวิต ที่พระเจ้าทรงทำงาน ผ่านมิชชันนารีอีกผู้หนึ่งที่ ได้รับการกล่าวขานนะครับที่ได้ทำงาน รับใช้พระเจ้าใน ประเทศสยาม มาโดยตลอดนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าครับพ่อครูหลวงบอกว่างานแรกที่สำคัญคือ การ พยายามเรียนภาษาท้องถิ่นครับ ท่านบอกว่าทันทีที่พบกับครูสอนภาษา ก็จึงเริ่มต้นเรียน กออากะกออากาครับกออิกิกออิกีนะครับ ปรากฏว่าทุกคนตั้งใจ ที่จะเรียนครับมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ หนังสือเรียนก็เป็นพจนานุกรมออกเสียงของไทยของท่าน สังฆราชบาเลกัวนะครับเป็น พี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าครับของ คาทอลิกนะครับ พ่อครูหลวง ก็เล่าอีกต่อไปว่าการเรียงประโยคภาษาไทยนั้นไม่ยากนะครับ แต่การออกเสียงสูงต่ำนั้น สร้างความสับสนอยู่ไม่น้อยครับ บางครั้งออกเสียงไก่กลายเป็นไข่ไปได้นะครับอันนั้นก็ท่านก็เขียนไว้ใน หนังสือของท่านก็อ่านแล้วก็รู้สึก ประทับใจนะครับ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าต้องเรียนภาษาแล้วต้องเรียน รู้ถึง วัฒนธรรมประเพณี จารีตต่างๆของ สังคมไทยนะครับ ตามที่กล่าวมาแล้วนะครับพระคุณหลวงก็บอกว่า เมื่อมาอยู่บางกอกและมืออยู่เมืองสยามก็ต้อง เรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมจารีตต่างๆครับ พระหลวงขวงก็สะท้อนเหมือนกับดาเนียลที่อยู่ในเมืองบาบิโลนนะครับเพราะเวลาช่วงเดือน กันยายนนี้เราก็ได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะครับเกี่ยวกับชีวิตของดาเนียลนะครับ ที่ได้จากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง ไปอยู่ในเมืองของ บาบิโลนนะครับอยู่ในอาณาจักรบาบิโลนเป็นเชลยเป็นทาสอยู่ที่นั่นนะครับ และต่อมาก็อยู่ใน อาณาจักรของเปอร์เซียใช่ไหมครับถ้าเราเรียนรู้ถึงชีวิตของดาเนียลครับ ดาเนียลได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณี ของชาวบาบิโลนและของชาวเปอร์เซียในเวลานั้นด้วยนะครับก็ ก็เป็น สิ่งที่ดาเนียลเองก็ต้องปรับตัวเมื่อท่านอยู่ที่นั่น แต่แม้ท่านจะได้เรียนภาษาของชาวบาบิโลน เรียนรู้วัฒนธรรมบาบิโลน แต่ความเชื่อจิตใจจิตวิญญาณของท่านที่มีต่อพระเจ้านั้น เข้มแข็งครับยังยึดพระเจ้าไว้อย่างมั่นคงครับ เราก็พ่อครูก็ก็บอกว่าเมื่อมาอยู่เมืองไทยอยู่สยามก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรม ของภาษาของชนชาติ ใน สยามด้วยนะครับเช่นการจับหัวก็รับการตักเตือน จะมีคนร้องเตือน บอกว่าอย่ายกมือขึ้นแตะศีรษะของผู้ใดนั้นพ่อครูก็เรียนรู้มานะครับว่าจะทำยังไงที่อยู่กับ วัฒนธรรมต่างถิ่นต่างแดนได้ อย่างเหมาะสมนะครับเป็นที่ถวายเกียรติและ แด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เราเห็นว่าครับทุกวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ภาษา วัฒนธรรมต่างๆของคนเกือบจะทั่วโลกใช่ไหมครับพี่น้อง โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปสถานที่นั้นๆเลย เพราะเหตุว่าเทคโนโลยีสื่อสาร ผ่านทางภาพยนตร์ผ่านทางสารคดี ข่าวของชนเผ่าต่างๆชาติพันธุ์ต่างๆครับก็มาถึงเรา ผ่านทาง อย่างไรก็ตามครับเราก็สามารถเรียนรู้ ข้อมูลภาษาวัฒนธรรมที่หลากหลายได้นะครับแต่ทำอย่างไรไม่มีผลกระทบต่อ ความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้านะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็ดาเนียลคงเป็นตัวอย่างแก่เราทั้งหลายใช่ไหมครับและพ่อครูหลวงแม่กิมลีก็เป็นตัวอย่างแก่เราทั้งหลายว่าท่านนั้น ยึดพระวจนะของพระเจ้าไว้อย่างมั่นคงครับยึดพระเจ้าไว้อย่าง เต็มกำลังนะครับ ดังคำสอนของพระเยซูว่ารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความ คิดนะครับสุดความสุดชีวิตเลยนะครับ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับก็เรียนรู้ที่อยู่ท่ามกลางเพื่อนบ้านเรียนรู้ที่จะแบ่งปันความรักให้แก่เพื่อนบ้านนะครับอันนี้ เรามองเห็นผ่านชีวิตของ พ่อครูหลวงแม่กินวลี เรามองผ่าน เห็นได้ในชีวิตของดาเนียลนะครับที่ได้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนในแผ่นดินนั้นด้วยนะครับได้รู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของดาเนียลนะครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มี รากฐานสำคัญในชีวิตของเราทั้งหลายก็คือพระวจนะของพระเจ้านะครับต้องอยู่ในชีวิตของเราเสมอนะครับ ในพระคัมภีร์สดุดีตอนหนึ่งก็บอกว่า พระองค์ทรงทำดีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ข้าแต่พระข้าแต่พระเจ้าตามพระวจนะของพระองค์ ขอทรงสอนวิจารณญาณและความรู้แก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อถือพระบัญญัติของพระองค์ ก่อนที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากข้าพระองค์หลงเจิญไป แต่บัดนี้ข้าพระองค์ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์ พระองค์ประเสริฐและทรงทำการดี ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ คนโอหัง คนโอหังป้ายความเท็จใส่ข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์รักษาข้อบังคับของพระองค์ด้วยสุดใจ แต่ข้าพระองค์รักษาข้อบังคับของพระองค์ด้วยสุดใจ นี่มีความหมายมากนะครับ จิตใจของพวกเขาเฉื่อยชาเหมือนไขมัน แต่ข้าพระองค์ปิติยินดีในธรรมบัญญัติของพระองค์ ดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยาก เพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของพระองค์ สำหรับข้าพระองค์ธรรมบัญญัติจากพระโอษฐ์ของพระองค์ก็ดีกว่าทองคำและเงินเป็นพันพันแท่ง ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้คงจะหนุนใจพี่น้องครับ ถ้าหากพี่น้องจะอ่าน ให้มากกว่านี้ ที่ได้ฟังจากข้าพเจ้าได้อ่านพี่น้องฟังก็อ่านในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าตลอดทั้งบทก็ จะเน้นความสำคัญของพระวจนะของพระเจ้าครับ ในวีตอนนี้ก็จะพูดพระวจนะของพระเจ้าในความหมายหลายอย่างเช่น พระวจนะของพระเจ้าเป็นทาง เป็นบัญญัติเป็นกฎเกณฑ์ หรือพระโอวาท ของพระเจ้านะครับสิ่งนี้ก็จะถูก เขียนไว้ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าก็นั้นก็หมายถึง พระบัญญัติของพระเจ้านะครับที่เราสามารถเรียนรู้ได้เมื่อเราอ่าน ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่สิบเก้าครับผู้เขียนก็จะใช้คำที่แตกต่างกันนะครับก็แต่ก็หมายถึงพระวจนะของพระเจ้านะครับทางนั้น พระวจนะของพระเจ้า พระโอษฐ์ของพระเจ้า กฎหมายอันชอบธรรมของพระเจ้านะครับ พระโอวาทของพระเจ้าข้อบังคับของพระเจ้า พระบัญญัติของพระเจ้า ธรรมบัญญัติของพระเจ้า ข้อบังคับของพระเจ้า หรือพระดำรัสของพระเจ้า นี่ก็เป็นคำที่ใช้อธิบาย เล็งถึงพระวจนะของพระเจ้านั่นเอง หรือถ้อยคำของพระเจ้าที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ขอพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องและหนุนใจพี่น้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เราอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ว่าพระองค์จะทรงวางข้าพระองค์หลายไว้ที่แห่งใด จะทรงนำข้าพระองค์หลายไปไว้ที่แห่งใด พระวจนะของพระองค์นั้นก็ยังทรงหนุนใจ และเป็นกำลังใจให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอว่า พระองค์ทรงสถิตอยู่ณที่แห่งนั้น พระองค์ทรงปรารถนาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สัตย์ซื่อต่อพระองค์ สัตย์ซื่อต่อถ้อยคำของพระองค์พระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์นั้นให้ชีวิต ให้ความชื่นชมยินดีและให้ความหวังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆที่ ได้เผชิญอยู่ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาได้สถิตอยู่กับ พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายและผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้พาฟัง รายการกำลังใจจากบ้านเลขที่สิบ ได้รับการชูใจและการทรงนำที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเวลานี้จึงขอพระคุณความรักสันติสุขและความชื่นชมยินดีซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โปรดหนุนนำดำรงอยู่กับพ่อแม่พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายและผู้ฟังทุกท่านตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับเรา พี่น้องสามารถพบกับผู้พิบาลคนอื่นๆ ในวันต่อๆไปนะครับเราจะพบกันอีกในวันจันทร์หน้านะครับ ในวันและเวลาเดิมนี้นะครับขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยและอวยพรท่านตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับสวัสดีครับ